ด้านในมีอะไร figure อุลตร้าแมนเดเกอร์ชินอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนนี่อยู่คู่กับเด็กยุค เก้าสิบ มายาวนานมากนะทุกคนการ์ดแถมอยู่ข้างในด้วยครับอุลตร้าแมนสูตรนะครับเอาจริงดิ คล้ายๆปาจิงโกะเลยวะ เดี๋ยวนี้ Space Invader มีตู้ อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะทุกคนผมมาอยู่ที่อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งครับซึ่งจัดขึ้นที่ชั้นสามนะของห้างแฟชั่นไอแลนด์เดินไปบริเวณ ตัวงานดูนะสำหรับอีเวนต์นี้ ไม่ได้มานานพอสมควรนะสำหรับแฟชั่นไอแลนด์นะ แต่ก่อนมีงานธรรมยาจัดอยู่ที่ชั้นตรงรถไฟนะทุกคน นี่ครับ อุลตร้าแมนทุกคนถึงแล้ว เห็นปะ งานนี้แหละ Ultraman Decker Final การเดินทางสู่อนาคตนะครับทุกคน เห็นไหมจะมีการปรากฏตัวของคุณฮิโรกินะครับมัตสึโมโตะนะ นักแสดงของอุลตร้าแมนเดกเกอร์นะครับแล้วก็คุณลาอิกะนะครับ เทราสกะนะครับก็เป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเอง นี่ฮะมาแน่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมีอะไร อันนี้เป็นฝั่งที่ขายเสื้อผ้าแล้วก็มีของเล่นอยู่บริเวณนู้น แล้วก็จะมีบริเวณตรงกลางมีการโชว์นะครับสำหรับของที่เป็นของสะสมของเล่นโมเดล figure ต่างๆนะครับ แล้วนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ ที่มาโชว์อ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไร ในตู้นี้นะฮะ ก็มี figure อุลตร้าแมนเดเกอร์นะครับ แฟลชท้ายนะครับ คือเป็นเวอร์ชันต่างๆของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผม เนี่ย เออ นี่ฮะ ทามาชิ เนชั่นนะครับ อันนี้เป็น เซตต่างๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้อุลตร้าแมนแบบ คือ ดูไปดูมาแล้วชักเริ่มเหมือนมาสค์ไรเดอร์ <laughs> ขึ้นมาทุกทีละ ใกล้เคียงว่ะ ทามาชิเนชั่น โอ้ตัวนี้ข้อต่อเยอะอะดูดิเห็นปะ เออ ซอฟฟี่อันนี้ชินอุลตร้าแมนนะครับ ชินอุลตร้าแมน โหนี่ แบบเป็นเหมือน figure จับขยับได้หลายข้อเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ มินิเคนโกะมานากะนะครับ อันนี้เป็นพวกเป็น เอส ดี อุลตร้าแมนนะฮะ อุลตร้าแมนนี่อยู่คู่กับเด็กยุค เก้าสิบ มายาวนานมากนะทุกคนจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนะจะมี ทั้งเกมนะครับทั้งของเล่นแล้วก็ figure ที่เป็น soft model สมัยก่อนเป็นแบบมินิอุลตร้าแมนแบบนี้ครับสมัยก่อนก็มีเยอะแยะเลยเป็น soft vinyl หรือว่าเป็นแนวตุ่นยางนะแล้วก็เกมด้วยซึ่งเกมสมัยก่อนมันจะมีเกมที่เป็นฮีโร่ เอส ดี นะครับก็จะรวมอุลตร้าแมนรวมกันดั้มนะครับแล้วก็รวมมด X ไว้ในเกมเดียวกันเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเคยเล่นแน่นอนนะผมบอกเลย แล้วนี่เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จากเด็กนะฮะอันนี้ซื้อหนึ่ง get หนึ่งนะฮะอันนี้เป็น ดาบคู่ใจ มีไฟมีเสียง ยิงเหรียญได้ด้วยนะครับ นี่ครับ อิชิบังกุจินะครับทุกคน คือมาแนวนี้ก็ต้องมาลุ้นแบบนี้นะฮะ หมดกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคนสำหรับการ เสี่ยงทายเฮ้ยหมายเลข สิบหกป่ะวะ สวยอะ ดูดิ เห็นปะ นั่งดะไทชิตาโกโตะไนดาเนะโดชิโมะ แป๊บหนึ่งนะขอนะจากบันไดนะ ใช่ไหมนี่บันได เฮ้ยไอตัวนี้นี่หว่า เลลิบอนป่ะ อ๋อไอตัวนี้ที่เป็นผีของด็อกเตอร์นี่ไงดราก้อนบอล อันนี้ภาคเด็กเลยใช่ปะวะ น่าจะเป็นงั้น อันนี้วันพีซ นี่หน่วยรบกีนิวเว้ยแบบเจ๋งอะดูดิเห็นป่ะเป็นแบบเหมือนท่า acting ต่างๆของหน่วยรบกีนิวอันนี้เป็นเซตหน่วยรบกีนิวหมดเลยดูดิเห็นป่ะ เออ เจ๋งนะ อันนี้ acting ป่ะ อ๋อเป็นแบบ ไม่ได้เป็นท่านะ เป็นแบบยืนเฉยๆ ผมอยากให้มันเป็นท่าแบบห้าคนยืนประสานแล้วเป็นท่าแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับ <laughs> อันนี้ฮามากโคตร impact เลยแต่ก่อนผมชอบมากเลยหน่วยรบกีนิว เป็นตัวร้ายที่ชอบที่สุดแล้วผมว่านะเออเป็นอ่าแฟ้มนะครับของวันพีซ ก็ต้องซื้อสินค้าให้ครบนะตามจำนวนนะทุกคนแล้วเราก็ นี่ฮะสามใบในราคา หนึ่งพันห้าสิบ นะครับคละได้ก็มี Spy X Family นะฮะ ดาบพิฆาตอสูรนะครับอันนี้ Monster Hunter เฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรวะ Monster Hunter ครับภาค Sunbreak บันไดนำโขก อันนี้เป็นเซต Monster Hunter หมดเลยครับ นี่ อันนี้เป็นหัว ไดโนเสาร์ต่างๆที่เราล่ากันล่าแย้นะครับ ฝั่งนี้มีอะไร เฮ้ยอีวานเกเลียนว่ะทุกคนเนี่ยดูดิ กล่องมหึมานะครับ กล่องมหึมา แล้วก็อาสึกะ เฮ้ยนี่ไงเล คือครบเลยเนาะคือแบบมาที่นี่นี่ฮะมี ชินมาสไรเดอร์นะครับ ตัวนี้คือล่าสุดเลยที่ ได้ไปดูกันนะดูหนังอะนะครับซาบอนพวกแนวแบบ เขาเรียกว่าลูกสมุนนะลูกกระจอกของท่านฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์เนี่ย วันพีซละใช่ไหมเออ เป็นเหมือนกรอบรูปอะไรหรือเปล่า ประมาณนี้ฮะ เป็นของ gift shop กิ๊บเก๋อันนี้เป็นแก้วนะครับ อืม ก็มังกรไคโด เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จบไปประมาณนี้ สามดาบนะครับโซโล ส่วนใหญ่จะเป็นแนวของอุลตร้าแมนนะครับที่จัดโชว์อยู่บริเวณตรงกลาง ของอีเวนต์นี้นะแล้วก็จะมีสินค้าอื่นๆของทางค่ายเนี่ยขายอยู่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ย อันนี้ลูฟี่นะครับ ก็มีหลายไซส์นะ เนี่ย มังกี้ดีลูฟี่นะครับเห็นปะเนี่ยอันนี้เสื้อของโลโลอาโซโลนะครับตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะเป็นแจ็คเก็ตซื้อหนึ่งตัวราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแจ็คเก็ตนะเห็นปะอันนี้สามร้อยเก้าสิบอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของวันพีทั้งหมดเลยครับที่เป็นทางค่ายเด็กทำขึ้นมานะนี่แล้วนี่เป็น โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ ผ้าเนื้อดีนะหกร้อยห้าสิบอันนี้ผ้าน่าจะใส่สบายว่ะ ดูดิ อันนี้น่าจะใส่สบายเริ่มต้นสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะจนถึงพันกว่าบาทครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็มีลายสกรีนต่างๆเยอะมากมีโคนันนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์จากทางค่ายเด็กประมาณนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะครับไปดูสินค้าขายกันก่อนนี่ฮะก็จะมี soft ของอุลตร้าแมนสัตว์ประหลาดทั้งหมดเลยของอุลตร้าแมนสมัยก่อน เนี่ยแล้วมีอุลตร้าแมนต่างๆขาย นี่อันนี้เป็นของเล่นใหม่ละนะครับ ชุดบันไดมีด้วยกันหลายตัวนะดูดิทุกคนเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้มีทั้งหมดสองแบบที่ผมเห็นนะเออเนี่ยฮะมีด้วยกันสองแบบน่าจะเป็นอาวุธประจำกายหรือเปล่าแล้วก็มีการ์ดแถมอยู่ข้างในด้วยครับ เนี่ยการ์ดแบบเนี้ยเห็นปะทุกคน อันนี้เป็นการ์ดชุดเซตการ์ดเลเซอร์หมดเลยครับ อันนี้เป็นอาวุธคือ มา part เนี้ยน่าสะสมหลายอย่างมากเลยครับสำหรับอุลตร้าแมนนะ นี่ฮะ ก็เด็กๆให้ความสนใจนะมาซื้อมาหากันแก้วก็มีขายนี่ทุกคนอันนี้แก้วอุลตร้าแมนนะครับ ชินอุลตร้าแมนแล้วนี่เป็น โมเดลหรือเปล่า คล้ายๆกันพลาครับทุกคน อุลตร้าแมนสูตรนะครับ เนี่ย คือเดี๋ยวนี้อุลตร้าแมนมีเกราะด้วยเหรอ <laughs> โคตรเจ๋งอะเดี๋ยวนี้อุลตร้าแมนมีเกราะใส่ด้วยอะ เจ๋งว่ะ มีหลายแบบมากนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆแนวประกอบกันพลานะครับแต่ว่าเป็นแนวอุลตร้าแมนนั่นเองเอ่ออาวุธของ อุลตร้าแมนนะฮะ <laughs> อย่างกับเบเบดเลยทุกคน เออ เจ๋งดีว่ะ เออเดี๋ยวนี้แบบอาวุธอาวุธอะไรเพียบเลยอะทุกคน แล้วนี่เป็น เป็นครึ่งตัวครับแบบครึ่งตัวนะฮะ อยู่คู่กับเด็กไทยมานานมากเลยนะจริงๆ อุลตร้าแมนนี่อยู่คู่กับเด็กไทยมานานมาก นี่ครับ อันนี้เป็นหุ่นนะ จำลองนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเรามายืนตรงแท่นนะครับซึบุระยะโปรดักชั่นนะครับ นี่ครับ Ultraman Decker มีการเปิดตัวหุ่นตัวใหม่ด้วยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนนะ อันนี้ก็ มีการวาง display อยู่เต็มเลยนะครับไหนๆก็มาแล้วผมขอไปดู arcade ซะหน่อยนะครับ arcade ของแฟชั่นไอแลนด์ไม่ธรรมดาบอกเลยครับ โคตรใหญ่ arcade นะครับของแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ข้างหลังนี้ทั้งดงเลยผมบอกเลยนะครับ แล้วก็มีลานไอซ์สเก็ตอยู่ตรงบริเวณนี้นะทุกคนเห็นปะ ลานไอซ์สเก็ตนี่ก็ว่าจะ ลองมาเล่นอยู่เหมือนกันนะ เกมตกปลาสุดฮิต เนี่ยอันนี้เวลาเรามา battle กับเพื่อนนะทุกคนเราก็จะมานั่งตรงเนี้ย แต่อันนี้จอครับมีสองจอด้วยกัน มา battle กันมันเลยอ่ะ อันนี้เป็นตู้คีบต่างๆ เนี่ยฮะ Super Reward เฮ้ยมีแนวแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะดูดิ คล้ายๆปาจิงโกะเลยวะ เออ อันนี้คล้ายๆปาจิงโกะนะเห็นปะ Crazy Monster เนี่ย เยอะนะแนวปาจิงโกะนี่เยอะมากอ่ะ ใกล้เคียงนะเป็นเกม นะครับ อันนี้ไพเรต อันนี้จินนี่ จินนี่จีเวลนะครับ
You will get plenty of rewards if you play.
เฮ้ยเก๋ว่ะจินนี่จีเวล แล้วก็มี candy นะครับอันนี้บิ๊กสวีทแลนด์ อันนี้ชูดบาร์ ชูดบาร์เดี๋ยวนี้มีหน้าจอแล้วเหรอ เป็นรุ่นใหม่แล้วทุกคนมีหน้าจอ เกมแบ่งเป็นล็อกนะทุกคนมีสองล็อกตอนนี้ที่ผมเห็นเออ อันนี้เป็นกีตาร์โดล่านะครับซาวโวเทค Percussion อันนี้ตีกลองละ เนี่ยเกมเต้นในตำนานนะครับ เดี๋ยวนี้เกมเต้นต้องมีที่จับนะไม่มีไม่ได้ <laughs> โอเคฟันเฟสต้านะอันนี้จะเป็นแนวเด็กเล็กทั้งหมดเลยครับ เมื่อกี้เป็นแนวเด็กโต ด้านในมีตู้คาราโอเกะด้วยป่ะ เดี๋ยวนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะเนาะคือ เป็น เป็นหนึ่งใน arcade ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากครับสำหรับที่นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมเห็น Space Invader ว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เฮ้ย เออว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริงดิ ทุกคน เดี๋ยวนี้ Space Invader มีตู้แล้วว่ะดูดิ เห็นปะ เฮ้ย Space Invader More Sam More Fun เฮ้ยแล้วมันเป็นแบบอย่างเงี้ยดูดิเห็นปะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มันไม่ใช่จอ display แบบทั่วไปนะไม่ใช่จอ แอล ซี ดี นะอันนี้เป็นแบบ เป็นแนวหลอดนะทุกคน หลอด แอล อี ดี อ่ะดูเห็นปะ แล้วนี่เป็นตู้ยิงครับ ไฟยี่สิบนะแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิง เห็นปะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่นว่ะ น่าลองว่ะ Space Invader แต่ภาพนี่คือเป็นภาพแบบ บิดๆเลยอ่ะดูดิ อ๋อมันจะเป็นปืนยิงแบบนี้ประมาณนี้ เออน่าหนุกนะ มีการ adapt แบบ แนวเรโทรของแท้ เนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นตู้คาราโอเกะอยู่ด้านหลังนะทุกคน เนี่ย เออ นี่ไงตู้คาราโอเกะทั้งหมดเลยครับอันนี้ Walking Dead ตู้ Walking Dead Work of Space แล้วก็อันนี้เป็นค้อนครับ เราไว้ทุบปึ้ง แล้วก็จะมีไฟขึ้นไปปื๊ดนะครับ โอเคประมาณนี้ ชุดบาสก็ยังได้รับความนิยมนะครับ ตู้แนวแบบกาชาปองแบบ แนวแบบเขาเรียกว่าปาจิงโกะเยอะมากเลย แบบดีดลูกบอลลงไปแล้วให้กลิ้งลงมาตกนะครับในที่ต่างๆอันนี้มีตุ๊กตาให้แลกอยู่ด้านหลังนะชิงรางวัลนะครับ นี่ตู้คีบตุ๊กตา ได้ไหม อุ้ยเฮ้ย เด็กๆให้ความสนใจมาเลือกซื้อกันเต็มเลยอ่ะ เออ เนี่ยดูอุลตร้าแมนกันทุกคน จบไปสำหรับอีเวนต์ Ultraman Decker นะ ผมมาให้ทุกคนได้ชมกันกับภาพบรรยากาศในวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอบสื่อเนี่ยตรงกับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เดี๋ยวจะ มีมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศกับนักแสดงตัวจริงที่จะมานะครับทั้งสองท่านเลย แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับ Ultraman Decker Final Tour นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทัวร์สุดท้ายแล้วที่เขาจะมาออกอีเวนต์กันห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะสำหรับ Ultraman Decker นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
ต้อนรับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์
はい、えー、ウルトラマントリガーの真中健吾です。みんなスマイルスマイル。
อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะคะ มานากะเคนโกค่ะ
先輩先輩ですね。
はい。
โอ้
เป็นรุ่นพี่นะคะ
มีเสน่ห์ของ
どの年代もこう話が通じるというか、どの年代でもおじいちゃん、おばあちゃん、ちっちゃい子、ちっちゃい子供でもこういうポーズをしたら、ああウルトラマンねって分かってもらえるような、すごいみんなが好きな
อืม อืม
ค่ะ
ヒーローかなって思いますね。
เขาบอกว่าอุลตร้าแมนเนี่ยสำหรับเขาถือว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ว่าสำหรับใครก็สามารถเห็นแล้วรู้ได้เลย ถ้าทำท่าอย่างนี้ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆ
อืม
อ๋อ อุลตร้าแมนนี่เองค่ะ
เรียกว่าเชื่อมทุก generation ได้
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งยวดเลยนะฮะ
ใช่ดูคนแรกเป็นคอสมอสไงก็เลยประทับใจคอสมอสที่สุดนะ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะฮะอยากรู้ต่อถ้าใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นทริก้ากับเดก้าเนี่ย
でもやっぱり、まあ、さっきケンゴさんも言ってましたけど、ヒーローっていうのは憧れで、僕たちはヒーローになれたっていうのはすごく嬉しいことですし、それにこう日本だけじゃなくて世界中のたくさんのこう応援してくれてるウルトラマンのファンの皆様がいて、こう今日来てくださったタイのねファンの皆様のように本当にあのすごい愛されてる作品で、僕はそこのなんか一部に加われてすごく嬉しいです。
โอ้
ก็คือแน่นอนนะคะเบื้องต้นเนี่ยทุกคนเนี่ยชอบฮีโร่อยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งพอได้มาเป็นเนี่ยก็คือรู้สึกภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้รู้จักกันแค่ในญี่ปุ่น แต่ว่าทั่วโลกเลย แล้วก็วันนี้นำพาพวกเขาให้มาถึงประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็ได้มาพบกับแฟนๆทุกคนที่มีความชื่นชอบ ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในนี้นะคะ
โอ้ปรบมือให้กับ
行きましょう。いやいや、気づけ。
希望の光、輝け。
ดังเลยฮะ เสียงดังๆให้กับทั้งสามบนเวทีเลยครับ โอ้โห
สุดยอดของความเท่เลยค่ะสามคนบนเวที
すごいすごい。助けてありがとうございます。見ていいですか？
かっこよかったですよ。
เชิญครับ เชิญครับ
チャンネルセブンにて間もなく放送開始です。ぜひ楽しみにお待ちください。よろしくお願いします。
イエーイ。おお、
เบลซ่าก็มาด้วย
อย่างเท่เลย
โอ้ย
フォトタイムや。
เอออย่างนี้เราเชิญเบลซ่าอยู่ตรงกลางดีกว่า
เอ๊ะเลซ่าซังぜひ真ん中どうぞ。
かっこいい。では皆さん一緒に。皆さん、加藤さんお願いします。
えー、タイの皆さん、本当に今日はありがとうございました。
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวไทยทุกท่านครับ
えー、もうタイの皆さんからたくさんのあのウルトラ愛を受け取ったので、僕たちはそれを日本に持ち帰って、タイの皆さんはこんなに素晴らしかったんだぞっていうのをたくさんの人に伝えていきたいなと思います。また大きくなったら、ね、今子供の子も大きくなったら、また僕たちに会えるように健康に元気で、えー、過ごしてください。また会いましょう。今日はありがとうございました。
ครับวันนี้ก็ได้รับทุกคนจากที่เมืองไทยนะคะ ก็จะนำพลังจากทุกคนเนี่ยกลับไปญี่ปุ่น แล้วก็ไปบอกคนที่ญี่ปุ่นว่าเมืองไทยนี่มันสุดยอดไปเลย แล้วก็น้องๆหนูๆที่ยังตัวเล็กอยู่คราวหน้านะคะ เจอกันคราวหน้าโตขึ้นอย่างแข็งแรงแล้วมาหาพี่กันใหม่นะคะ
สุดยอดมากๆ
え、ケンゴさんのね、スマイルスマイルやろうよ。
スマイルスマイルスマイルทำด้วยกันนะ
あの、ラジアも最後やろうよ。よし、行くよ、ラジアね、ラジア。 Three, two, one.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆฮะคุณสองคนนะครับ
寂しい。
อ่ะ <laughs>
終わりたくない。